Bright News นะคะก็จะจำลองถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพื่อที่จะได้
บอกว่าภัยแล้งทำให้ถนนทรุดตัว หลายคนก็ตั้งคำถาม ภัยแล้งทำให้ถนนทรุดตัวหรือว่า
หลังจากนั้นจะทำการคัดข้าวทีละเมล็ด
ซึ่งล่าสุดนะครับมีปริมาณน้ำที่สามารถใช้การ
เพราะท่อ พี วี ซี นี้คืออุปกรณ์ที่ช่วยวัดระดับน้ำในพื้นดิน
ฟาแลนนอปซิสนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง
สตีฟ คลาร์กนำทัพนักเตะสโมสรเรดดิ้งนำ
พบกับเราสองคนได้
ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ใน Bright News
Bright News